สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุง มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาพ้อมาพบมาพ้อกับพี่กับน้องอีกแล้ว นี่พาพี่พาน้องมาทางพ่อใหญ่เรียม ไปแล้ว ออกจากคอกไปแล้ว มาบ่ทันเราเห็นแววๆไปพุ่นแล้ว หน้าหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย คืนนี้หนาวแล้ว มื้อนี้ก็แดดแต่ว่าลม อากาศก็บ่ร้อนปานใดดอก โอเคอยู่ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวมันก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่ว่าคือสิหนาวเร็วแต่บ่นี้บ่เข้าใจคือกัน แต่บุญกฐิน บุญกฐินบ่ทันได้แล้วซ้ำ มันต้องแล้วเบิดทุกบ้านกัน อันนี้บ้านก็ทอดไปเมื่อวานนี้ บ้านดอนตูมทอดไปแล้ว บ้านหนองใต้ก็ทอดไปแล้ว ใต้ทอดก่อน บ้านหนองใต้วันที่ยี่สิบเอ็ด บ้านดอนตูมยี่สิบสอง เอ้ยยี่สิบสามหมู่บ้าน แต่ว่าก็จักเปรียบเป็นจั่งใดบ่มันคือหนาวเร็วแต่เด้อเดี๋ยวนี้ คันสิหนาวเร็วปานนี้ก็สิบ่สาหัสสากรรจ์อีกซะบ่ ปีที่แล้วก็พอแรงแล้ว สามเดือนคักๆเลยแหล้ว ไป วันนี้วันนี้ไปไสมื้อนี้ หือ พ่อใหญ่สิพาไปทางใดมื้อนี้ เป็นตาได้อยู่ได้กินบ่ นะ คนเลี้ยงวัวพี่น้องเอ้ย บุญก็บ่เป็นบุญนำเขาดอก คิดฮอดแต่กี้วะ เป็นเด็กน้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ยามบุญกฐินนี่โอ้ยขี้คร้านเป็นตาหน่าย เขาเจ้าเปิดเครื่อง เครื่องกระจายเสียงแต่กี้บ่แม่นมีตู้จั่งซี้ซ้ำ ปานนั้นก็ม่วนหลาย ส่ำนั้นก็ได้ เอ้า เล็มเอา ให้มันอ้วน มาหยังมื้อนี้คือเลาะหัวเลาะสวนเขาคักแท้ มาผู้เดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยายก็สิบ่ว่าง ถามข่าวถามข่าวก็ว่าหายแล้วแหละ อาการดีขึ้นแล้ว แต่ว่าก็สิยากลูกยากหลาน ลูกหลานปิดเทอมบ่ได้ไปโรงเรียน โอ้ยเข้าไปแล้ว <laughs> อย่าเข้าไป ออกมา ออกมาลูกเร็ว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 เขาสิด่าเร็ว อุ้ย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  เอิ้นน่ะ ไป แม่พี่น้อง ต้นไม้อันนี้ต้นไม้อยู่ในมูลเนี่ยนี่ อยู่ในถ้ำอยู่ในมูล ก็เจ้าได้ซื้อมาปลูกไว้ บ้านเราเอิ้นเอิ้นต้นมุงมังต้นองมังมุงมัง เคยเห็นบ่พี่น้อง หน่วยมันสิส่ำนิ้วก้อยนี่ล่ะส่ำจอมก้อยนี่ล่ะ คันสุกแล้วก็หวานดี เดี๋ยวนี้สิหาบ่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าอยู่บ้านมีต้นหนึ่งบ้านน้อยดอนคอง ส่วนมากต้นไม้ซุมนี้สิเกิดเอง สิบ่ได้ปลูก สิเกิดอยู่นำถ้ำนำมูล เอา หากินไปก่อน <laughs> เราหัวเราสวนแล้วมันงามดี หญ้ามันงาม อันนี้หญ้ามันน้อยดอนคองก็เต็มอยู่พี่น้องเลย สิเอาหญ้าออกขึ้นฮอดงัวอยู่ดอก เอาหญ้าออกแล้วสิปลูกบักอึต่อ หญ้าเคี่ยงหัวเข่า จะมันคักจะมันแหน่ซะ อย่าดูดแห้งหลายหัวมันสิพัง เออ นั่น ฮีดังกรอบแล้ว อื้ออื้ออื้อ เอิ้นถอย คันอยู่หม้องธรรมชาติก็บ่มีหญ้าพี่น้อง ส่วนมากก็สิอยู่ในสวนนี่แหละ พอได้อยู่ได้กิน เอา ตักตวงใส่เข้าไป จะเข้าสวนเพิ่นก็แล้วกัน แต่ละมนก็เข้าไปแล้ว ดังฮูฮูอยู่ข้างในพุ่น เรื่องเพิ่นหม่องธรรมชาติเพิ่น แดงจึ่งครึ่ง คันฝนบ่ตกก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ แต่ว่าก็เริ่มเจียวแล้วล่ะข้าวเบา อดทนอีกจักหน่อยเดี๋ยวได้มีหม่องเลี้ยง เดี๋ยวมีหญ้ากิน เออ อดทนอีกจักหน่อยเด้อไปลูกไป พุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทั้งพุ่นไปแล้วชู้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  เอาละ พอหอมปากหอมคอ อ่ะ อุ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ยับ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 อืม เออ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  ไปเลยไปเลย ก่อนก่อน
เบิดดีเบิดดี
เออ
อะไรก็ได้ คนเลี้ยงเนาะ หัวเก็ดเจ้าเนาะร่วมกันเนาะ
โอ้ย
นะ
บ่เหลือแล้วหญ้าหลาย
หัวเก็ดเจ้า
หมดกันแล้ว
บ้านกบเขาก็ เขาโละออกมา ให้ให้ไป
ไปเจ้า
ออกมา ออกมา เกี่ยเขาจี้ใส่มือเป็นตะแก่ว่ามือเนี่ย เนี่ย
ฮะ
เกี่ยเขาจี้ใส่มือเป็นตะแก่เนาะ จี้มือเท่าคุณไม่เป็นเบิ่งเนาะ
เออ
จี้มือด้วย
หาอยู่หากินไปสักเว้ย
เกี่ยเขาจี้มือตะแก่เนาะ
บักกอมันทำทาเป็นตะดกแต่ว่า ปลูกยากพี่น้องเลยบักกอยอมแพ้ ปลูกแล้วก็เปื่อยตายเบิดบางหันของแต่ว่า จะได้ต้นหนึ่งอยู่ สองต้น เดี๋ยวบัวลอยเข้าไปโคนถิ่มจ้อยโอ้ยตายซ้ำ เบิ่งสภาพหญ้า ปานนั้นมันก็เล็มอยู่ คันบ่เล็มก็บ่ได้ ของอยู่ของกินมัน ก็สิคือคนนี่แหละ ตะเกียกตะกายหาผู้ใดก็ได้ ต้นนี้ก็ดกอยู่นี่ บรรยากาศแอมแซมพี่น้องเอ้ยหนาวๆจักหน่อยเย็นๆจักหน่อย ฮ้อนแน่บ่ฮ้อนแน่ ลมมาเย็น เกี่ยวข้าวดอ
โอ้โหเนี่ยรับกันนะเว้ย
บุญกฐิน แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้บรรยากาศดอกมันเอารถเกี่ยว
โอ้กันลาบวัด
แนมเบิ่งบ่มีอารมณ์ดอก ไป เออบ่ได้ เข้าซอกเข้าซอยเร็วขนาดเลย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพยายามหาหม่องเลี้ยง บ่แม่นลำบากธรรมดาลำบากอีหลี
สองปี
ราคางัวก็บ่ทันได้ขึ้น
อย่างนั้นแหละไม่ออก อย่างนั้นสองปีแล้ว บ่อันพระสันเขาน่ะเห็นบ่
อืมเออ
ฮะ พระสันเขาน่ะ พระสันเขาเนาะ
เออ
เป็นไส้เสียเนี่ยแต่ว่าพนังพระนั่งที่โต๊ะสันเขาพนังทีนี้ก็ขาเหยียดขาดิ่งจ้ะพกมือไว้ไว้ไว้พระกับป้อนใส่ปากมับเป็นมันเป็นว่านกตัวเสียคือคนไม่อุ้ย
อยู่ไสบ่นี่
อยู่ในคลิป อะไรอันนี้มันทำเห็นโอ้
<laughs> เป็นตาให้มันอยู่มันรู้จักความหมด
เออให้ป้อนปากป้อนนั่นเนี่ยกินว่าปากนั่งบ่บ่อันสองขาไปรู้บ่ยืนเด้
อืม เออ
สองขาเหยียดขาสี่ขาขาหน้ายืดที่นี่ก็คือเขานอนมือนี่แม่อุ้ย
อืมคันรู้จักความมันนั่นเป็นตาให้มันอยู่ดอก
หมาคือจะดี
เป็นตาเลี้ยงมันอยู่ อืม
ใส่แต่ว่าอันใส่เสียขามันอยู่นะ ยกมือที่นี่นะว่าอันขาหน้าสองสองขาหลังเหยียดขาเลยด้วย
คอกมอกคอกมอกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเป็นตาลิตนเรา งัวก็ บ่แม่นน้อยๆ เจ็ดแปดโตวยังว่าไข่อยู่อันนี้มันบ่แม่นซะแล้ว ที่จริงแล้วว่าเราอยากขายอยู่ดอก แต่ยายบ่ให้ขาย ก็จำเป็น คันผู้หนึ่งบ่ให้ขายแล้วก็แล้วโลดแล้ว มันต้องพร้อมใจกัน มันจั่งสิไปได้ เบิ่งเอาโลดหญ้าเพิ่น สู้เอาลูกเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยก็ดีขึ้นดอก เดี๋ยวจักหน่อยสิพาขึ้นโคก เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว แม่ใหญ่ไปแล้วอาดลาดอาดลาดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่รอหมู่รอพวกเลย หามีข้าวมีน้ำเฮ็ดจั่งใด อยู่หม่องเลี้ยงเพิ่น จั่งซี้แหล้วซั่วสิม้มมือโอ้ย คันหญ้าหลายหลายมันเป็นตามันเลี้ยงอยู่เดะคันหญ้าจั่งซี้แล้วก็โอ้ย ตาน้อยนี่ก็บ่ไหวกันแล้ว ท้อแท้คือกัน บัดนี้เลี้ยงผู้เดียวอีกบัดนี้โอ้งานค่ำ บ่มีหมู่ มันก็พยายามไคอยู่มันกิน แต่มันงัวพันธุ์ล่ะมึงเอ้ย สิย่างเบิดอยู่ฟ้าพู้นแหล้ว เคยเอางัวพันธุ์มาเลี้ยงอยู่สองปีโอ้ยทรมานแรง แต่กี้บ้านเราเลี้ยงเอิ้นเลี้ยงงัวแมวบ่แม่นงัวพันธุ์ดอกงัวแมว มันก็คืองัวพันธุ์นี่ล่ะ ตัวใหญ่ เลือกหญ้า หญ้าส่ำนี้มันบ่แนมดอกแล้วโลด ย่างหาแต่ต้นไผ่พู้น ไป ไปนั่นก็ไปแล้ว อื้อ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  อันนี้ก็เป็นสระบัว บ่ได้ปลูกดอกมันเกิดเอง มันขึ้นเอง หลายโพดหม้องใดก็ได้ คันอยู่ในเมืองน่ะมึงเอ้ยเป็นเงินเป็นทองหมดแล้ว ขายดอกเก็บดอกขาย ไปพี่น้องเพิ่นสิไปไสอีกมื้อนี้ แดดก็รู้สึกร้อนขึ้นร้อนขึ้น บ่ายๆเห็นแต่สิร้อนคักอยู่ คันบ่มีลมนี่เสร็จเลย ร้อนเป็นตาหน่ายแล้ว ไคแหน่มีลมมาให้ เกาะกลางมันก็คือสิมีแต่เหลือแต่ดอนนั่นแหละ ดอนที่แนมเห็นอยู่ ข้างนี้คือสิเรียบร้อยหมด ข้างนี้สิเป็นป่าพี่น้อง หลายแต่ป่า ต้นยูคา ข้างบนที่เป็นดอน ก็ได้แต่แนมว่า น้ำมันหลายโพดมันไหลข้ามไปก็โอ้ยทรมานสัตว์ อย่าไปเถาะ ไปหาอยู่หากินทรมานหลายก็จะไปเถาะ เอาฝั่งนี้แหละ พอแล้วมื้ออยู่ดอกหวา โอ้ย <laughs> คือมีหยังมานำหลังอีก ว่าหั้นคือบ่เห็น คือเขาสักลากสักลากเท่านั้น หึ ผู้ใดมานำ แต่งัวงัวมันงัวตะจก แม่นคักๆ ตัวใหญ่ๆนี่ เจ้าของไปไสบุนี่ มาแต่งัว แม่นงัวลักออกคอกมาติบัดนี้ <laughs> โอ้ยตาย ก็เคยอยู่เคยกินนำกันอยู่เดะล่ะต้องเกี่ยวข้าวก็ได้ มีช่วงนี้เราบ่ได้อยู่นำกันนะยา เขายาวๆน่ะ ว่าแต่จง <laughs> เนี่ย คือเข้ากันมับดีแท้ แสดงว่าเคยมานำกันเมื่อวานนี่มาแล้วบ่ ไปแล้ว ก็สิหาเกาะแถวๆนี้แน่ล่ะพอได้งมมือพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้ แต่ละคน โอ้ยมันหลงทีบแล้วบัด หลงหมู่ <laughs> มันบ่เอาเว้ยบ่ให้เข้าหมู่ ต่างคนก็สรรหาหม่องพี่น้องเอ้ยหม่องเลี้ยงเจ้าของ พอให้งัวได้อยู่ได้กิน แล้วก็แยกไว้พุ่นแล้ว ซ้ายมือ บู๊สะออนซ่อนแดดคัก นี่ก็เกาะอยู่นี่ก่อนเบิ่งสภาพเอารถ คือสิบ่คือหญ้าเพิ่นก็ได้
หลายแท้
อืม
เคยบ่ตรงไหม เนาะ ก็มีอยู่สองคนเนาะแม่กับลูกเนาะ เนี่ย แม่กับลูกสองคนเนาะ
บักกอพี่น้องบักกอ <laughs> ปลูก
ตายไปแล้ว
ปลูกจังได๋จังนี่แท้จังดกแท้
ตายก็ อยู่นั่น น้ำตรงเขาเนี่ยเห็นบ่
ข้างนี้มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ยนึกว่ามันหนองมันบ่แม่น
บ่หนองเนี่ย
นึกว่ามันกุด
หนอง
น้ำท่วมเอาไปกินหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ
สามแปลง สามเจ้า
อืม
เจ้าไล่งัวหั่นพู้นแปลงที่อยู่ค้าพุ่น มีที่
อืม ทางนี้น้ำมูลเอาไปกินแล้วโอ้ย ท่วมบ่เหลือเลยนะ อันนี้มีแต่ต้นยูคา บ่มีหยัง อืม อันนี้พอได้เล็มอยู่ อืม จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยืนเมิดมื้อ แดดฮ้อน ฝนตกฝนลงก็เป็นจังซี่ล่ะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ยอมอยู่ มันเจ้าของขน้อยนี่ยอมยอม ฮอดหม่องเลี้ยงหม่องกินแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ทิ้งกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีงามในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อ
ใจบ่ได้ยันไปกินเขาเขา
คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะพ้อกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ